สบายดีพี่น้อง สบายดีบ่สุขุสุคนพี่น้องจ้า ฝนตกลิ้น ลงมาถามไถ่อีไส้แดกก่อน ข้อมาเครือนางพร้อม เครือคืน ผู้ใดสะออนเท่ากับหมดจอมากินนำกันเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากอุดหนุนร้านสีเขียวด้วยนะจ๊ะ กินลาบเท่าเด้อเฮ้ย เสียงเฮอว่าซั่น <coughs> เฮาเราว่าไผได้มาเทน ขี้ดินจะบ่แม่นดอกอะนะ พี่ใหญ่ไปไสวะ พี่ไก่อยู่ไสน่ะ เออน่ะเลี้ยงนะ ไก่ตีตีไก่ มันสิลงมาเมื่อวาน หาเห็ดเพาะ อืมว่ามันสงสัยมันไข่แน่เห็นมันย่างอยู่แถวนี่วะ
ยอดเย็ดอยู่เที่ยนี่แหละบ่ทันได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไปไปยัง
หาก็ หาก็ไปอาบน้ำวังสิบเอ็ดโมง
อาบน้ำแล้วเลย
อาบแล้วแล้ว
เอาอาบน้ำได้แล้วบัดนี้นะ
มาดิพี่น้อง อาบหาก็อาบนี่แหละ
เออ
ลองอาบลองเบิ่งเป็นอันใดแท้วะ อาบน้ำมาแล้วคันหยัวหยัวเฮ้ย
อืมจะไปหา
บ่อาบก็คันแพ้น่ะ
จะไปหาเก่า
ห่วย เกาลูบไปลูบมาเมื่อคืนนี่ทางเกาทางลูบเฮ้ยบาดเกาบาดลูบ ลูบไปลูบมามือไปถือเกล็ดขี้บาดก็รวยออก
โอ้ย ติดเสืออีเสือ
จะมาเก็บเกล็ดขี้บาดออกมาทิม
โอ้ยจะขากเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยแต่เกล็ดแห้งๆหั่นแหละ
เออเจ็ดดำๆมันนั่น
เออ เออ เกล็ดใหญ่เกล็ดน้อยแล้วเนาะบัดของมันคันเฮ้ยบัดลูกบัดเก้าตั้งแต่ก็เกาข้าเสือ
อืม
ตั้งแต่ก็
โอ้
คันเฮ้ยคันนอนเต็งน่ะไข้แน่แบบคันนอนเต็งมันไหวให้เด้
อืม
ตั้งแต่ก็เอามือมางุบไว้ แล้วมันสิบ่บ่ทำให้คัน
อืม
คันบ่เต็งไว้หรือว่าบ่เอามืองุบไว้มันสิเยอะๆๆๆๆๆนี่คือมีแนวดูด
อืมอืมแล้วใส่สายยาไปหาหมอมานะ จะกินนะ
นี่คือมีแนวดูดนี่เฮ้ย
ปาดโถ
น่ะกินเบิดละ
ส่ำมันจักสิแม่นจักอย่าง ยาสี่ห้าอย่าง
หานี่อย่างหนึ่งตัวนี้ทาหาอย่าง
เออ กินมื้อละจักเวลายา
สามเวลาสี่เวลาตัวนี้
อืม
เช้าเที่ยงแลงก่อนนอน
โห
ตัวนี้
ใครแต่มันบ่แคะยา
ตัวนี้นะเฮ้ยกูสิหากินเลยบ่จักหา
มันคาว
ทั้งเหม็นทั้งขมทั้งขื่นแช่น้ำกินเฮ้ย
อืม
จังอู้ยบ่แค่ยากะสิแขกกับบาดนี้แหละกินบาดนั้นขยุหากบาดนั้น
มันทั้งคืนทั้งเงินกินมา
ว่าจะมันเป็นอะไรเฮ้ยเอ้ยทั้งเหม็นทั้งขมทั้งขื่นอุ้ย
กั้นใจเอื้อกกังโดดแส่ลายใส่น้ำกะ
กินครึ่งจอกกินแล้วก็มาบ้วนน้ำปากลงก็ยังขมอยู่
อืม
อุ้ยว่ะเนี่ยสะทรมานค่ะว่าสิเศร้า
ก็เจ้าว่าเผื่อเผื่อแผลข้างนอกมันแห้งไว้ค่ะข้างในน่ะเผื่อมันสิ
หาก็กินข้าวยาก็กินยาหากันแล้ว
ยังกินคาร่ำอยู่บ่อย่าไปหากินปลาแดกอยู่เด้อหน่อหมอกหน่อไม้เนาะ
กะลำแล้ว กินแกงปลาแต่ว่านนี่เด้จ้ำน้ำแกงปลาแกงใส่เกลือกับน้ำปลาหน่อยหนึ่ง
อืม อืม
แกงปลาขอน้อยมันตายเห็นไปสอกเห็นในช่องผิดนะ
<laughs>
ตัวสันนี่แหละสี่หาโตก็มาอ้อกิน
พ้นกระตกพ่อกระเทินปลาเขาสิลงอะ
มันเหม็นเน่าปลาสามตัว
อืม
ไปสอกเห็นในตู้เย็นผัดตัวนี้มันเน่า
มันแห้งคักแล้วบ่เฮ้ยบ่ฮะ
ต้องหัดไว้ในกันเสือซูนแล้วมันสิอันนั้นเลยต้องคั่นแห้งกันืเสือซูน
อ มเด้มันเริ่มอันนี้นะดำแล้วพี่น้องน่ะเออ
มันเศร้าแล้วก็พุ่งสิสวดกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยสิกินหลาย <laughs> ขนาดว่าบ่ได้กินมันยังสวดก็เงิดอยู่มันมาจั่งใด
นี่แหละ อีเธอเองน่ะ
โอ้ยเป็นตาเงิด
ยังไงโอ้ยสัมมานสองเดือน
อืม
ท้องนะ
นี่เด้อเก็บตัวนี้แล้วออกดอกบักใหญ่ๆเพลอนี่เพลอบักใหญ่ๆนึงออกฮะว่ะเขารวยออก
ถือออกนะ อาบบ่ได้ใส่สบู่แต่ว่า
ชูนั่นชูอันนี้อยู่แต่ว่าละลมก็สิถือกันแหละอันนี้น่ะบ่ได้ชูใช้
อืม
อาบมื้อเช้านี่เป็นได้แท้ว่ะบ่แม่นมื้อเช้านะบักใดนี่
หมอว่า หมอว่าได้สแปนเพิ่นไปหาหมอก็ว่า
ก็บ่ได้ให้ถือน้ำเอิ้นบ่ได้ให้ถือสบู่บ่ได้ถือน้ำเนาะ
อัน โผ
เป็นได้มันมัดแท้เอ้ยนี่ได้ก็เผื่อสิอาบแล้วล้างหน้าล้างแขนก็ระวังย้านถือเพิ่นน่ะ
ยามันบ่แล้วกันบางทีสบู่มันมีอันนี้เด้
มันมีแสบๆมันมีอิหยังเกาะแอลกอฮอล์
อืมอย่ามันเสพแอลกอฮอล์แบบนั้นอย่าเราคันขึ้นมาเลยเฮ้ยคันขึ้นมาว่าสิเกาเกามันสิลามมันจะมันลามมันแหละ
อืม หักหัวเรื่องเกาลางเทื่อก็ใส่บาตรแห้งๆแล้วได้หากเกาน่ะเจ็บเอ้ยเกาบ่ได้
อย่าไปเกา
มีแต่แบบลูบเอามันเจ็บอยู่ในพุ่น
ถูๆเอาคือว่าหากมันตึดๆบ่เฮ้ย
เกา มันจักมันเป็นจั่งใดมันมันมันบอกบ่ถูกมันเจ็บอยู่ในเวลาเราเกาน่ะ
อืม
ลูบซื่อๆนี่ยังเจ็บอยู่ในพู้น
อยากเบิ่งเด้เนาะ
แต่ว่า
จะผางมาเบิ่งเด้พี่น้องเอ้ยมันเป็นอะไรบ่มันเป็นตุ่มเนาะเฮ้ยเนาะ
มันเป็นแนวใดเนาะ ทายานี่ก็ผัวลูบแรงก็ยังเจ็บโอ้ยอย่าทาแรงหลาย
อืม
มีเทื่อก็ทาเองเทื่อก็ให้ผัวทา
แล้วกินยาบ่ได้หมอให้ไปเอาอีกบ่หรือจั่งใด
บ่ได้บอกได้ตัวนี้ยังอยากเป็นหนองๆอยู่นี่
อืมๆทางมัน
นี่เด้
เริ่มดำ
มันคันมันนี่คือมีแนวบ่อนขึ้นมาเลยแบบ
อืมแบบหยุบ หยุบอืมคือคันคอแหล้วเนาะ
มันบ่ได้หนึบๆคันนั่น
อืม
คันแห้ง
อืมๆ
แห้งก็คันหมื่นม่านอีก
ป๊าดโธ่เป็นตาบุญมัด
อุ้ย จังมาอันห้องเขานอนห้องแอร์น่ะเนาะมันกับมันถึงเย็นนี่ก็สิแม่นเลยแต่ว่ากลางเว้นนี่ก็คันก็พออยู่
มึงอย่าเข้าไปนอนที่ให้หนูอยู่ข้างนอกก่อนเฮ้ย
แต่ นี่เอาเสื้อหัดไว้แล้วก็ไข้นี่นะ
อย่าว่ามันอับมันหยังในห้องแอร์นะ
มันก็สิบ่คัน จักเด้ ผัดอันเฮาเมื่อยเกาเลย บัดยาเกาแล้วก็ไว้นอนเต็งไว้แล้วก็บ่เกาแล้วนอน
อืม
นอนเบิดคืน
<coughs> ย้านว่าอยากบ่อยากอยู่ห้องแอร์ย้านมันแบบ
มันถืออากาศเย็น
มันก็อันเย็นเธอมันอยากอันนี้ติ
แบบอันนี้แต่แต่เฮามันเขาไปห้องแอร์ผิวเฮาแห้งเฮายังสิคันเห็นบ่เฮาบ่ได้เป็นหยัง
อืมๆๆๆคือกับเราไอน่ะ
เออ
ถูกเย็นหน่อยหนึ่งก็เริ่มเอาไอขึ้นมาเนาะ
นั่นแหละแหละแบบนั้นแหละ
เพิ่นว่ากำหนดกินเท่าใดสยาน่ะจักมื้อ
กินจนเบิดพู้นแหละ
เพิ่นว่า
ตัวนี้มันสิเป็นวิตามินกินหนึ่งเดือนตัวนี้นะ
บำรุงเลือดบ่เฮ้ย
กินมื้อละเม็ดหนึ่งเดือนบำเป็นวิตามินบำรุงพื้นผู้ร่างกายพื้นผู้ผิวหนังเฮาตัวนี้เพิ่นว่า
เออ
หนึ่งเดือน กินนะ
มื้อละเม็ด
อืมมื้อละเม็ด ตอนเช้าตัวนี้
อืม
อืม
ใครแน่แต่
สามแผง
ใครแน่แต่บ่แม่นผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเรายังว่าอ่านหนังสือได้เนาะ
สามแผงแผงละสิบเม็ดก็หนึ่งเดือน
อืมๆถ้าผู้เฒ่านั้นมีแต่ลูกแล้วจัดให้กินเนี่ยอันนี้ยังว่าเราอ่านหนังสือเป็นอยู่
อืม
สิกินเราก็เบิ่งอ่านเบิ่ง
ตัวนี้ก็หนึ่งเม็ดเช้าหลังอาหาร
<coughs> ยาหาอย่าง
โอ้โหเฮ้ยมึงเบิ่งสภาพเม็ดยา
บ่เฮ้ย บ่แม่นยาดีกระเพาะตินี่
บ่ได้ โอ้โหคือกัน มันเป็นยาอย่างแล้ว มันมันบ่เว้านำนี่มันเป็นตัวภาษาเบิด
พี่น้องเอ้ยมันมาเว้านำเราภาษาอังกฤษเบิด
ภาษาอังกฤษภาษาภาษาหู แต่ว่าค่ายานะโห โคตรแพงเลย
อืม
ห้องแบบว่าเอ็กนำมันเด้ กับตรวจเลือดมันเลยแพง
อืมตัวเลือกก็งามบ่
เออตรวจเลือดก็บ่มีหยังเอ็กน่ะก็บ่มีหยังข้างในน่ะดีเบิดทุกอย่าง
อืม
ตับไตไส้พุงปอดแปดบักไข่หลอกไข่ลัง
อืม
ก็ดีเบิด มันแค่เป็นในผิวหนังเจ้านี่
อือๆ อืม
มันเป็นไวรัสชนิดหนึ่งหมอ
อือๆ
มันอยู่ในพื้นผิวหนังเฮา
อือๆ
พื้นผิวหนังก็สิเลิกนั่นแหละเฮ้ย เนาะ
ว้ายสองสามชั้น
อืม
มันเกี่ยวกับประสาทนำบ่
แม่นหมอก็ว่าเกี่ยวกับเส้นประสาทนำหมอว่าเออก็แม่นอยู่เห็นบ่กูเจ็บหัวมื้อนั้นจนหายจนห้อง
อืม เกี่ยวกับเส้นประสาทนำ
มันเจ็บขึ้นมาแต่หม้องเจ็บขึ้นมาแต่มาใส่ เกี่ยวกัน
อืม
กับเส้นประสาทหมอว่า
คือว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังให้เครียดเนาะเฮ้ยแต่กี้ยังว่าติดหนี้ติดสินเขา
เอ้าอันนี้ก็ยังมีอยู่
<laughs> ยังมีอยู่ <laughs> พี่น้องมันยังมีหนี้อยู่
บ่อยากสิเว้า
ฮิ
หนี้ก็เพราะหนี้จักสิคิดนำอิหยังอีหยา
มันก็ผสม
หนี้ก็พอหนี้เรือนครัวก็อยากได้ใหม่
อืม
ลูกก็พู้อยู่ไกลๆพู้
อืม
คิดหลายอย่างพันแนวพี่น้องเอ้ย
มันก็เลยผสม
อีพ่ออีแม่ก็บ่มี
อืม
แต่ว่าว่าพื้นบ่ให้คิด มันเป็นไปบ่ได้ดอก
แม่นแล้วนะ
คิดทุกคน มึงยังคิดแม่นบ่เฮ้ย
อืม แม่น
คิดคนน่ะ
ขีด บัดนี้แหละมันขีดแล้วมันผสม มันสะสมไว้เด้สะสมสะสมสะสม
เออ สะสมมา
มันก็คิดกับคุคนแหละพี่น้องมันห้ามความคิดบ่ได้ดอก
มันหาบ่ได้เลย
อืม คือกันกับเฮาโอ้ยคือฮอดอีพ่ออีแม่เด้ว่า
อืม
อยากให้เขาเจ้ากิน โอ้ยอยากให้อีแม่กินแกงปลาเด้ว่า
เออ
เออเว้าไปแล้วบัดนี้โอ้ย
คิดฮอดแบบกินแนวแซ่บๆเออ
กินฮอดแล้วกินกินฮอดเขาแล้วบัดนี้เฮาก็แบบว่าเออจั่งใดก็บ่มีแต่เฮาเนาะกำพร้าแม่
เออไปไป
ผัดว่าไปอืมผัดคิดแบบบัดนี้บัดนี้เห็นบัดโอ้ยเนาะอยากให้แม่กินแซ่บๆว่าอืม
เวลาน่ะเยียวยาอยู่ แต่มันบ่ได้ลบเลือน
อืม แม่น
มันบ่ได้ลบเลือนให้เราลืม
อืม
มันก็จำอยู่ตลอดวันตายพู้นแหละ
คิดไปเห็นบ่นั้นบ่นี้
ต่างแต่ว่า เออ ข้างนอกน่ะเพลิดเพลิน
อืม ข้างในน่ะ
พี่น้องบ่รู้นำเราดอก
อืม
ว่าเป็นหยัง เป็นแนวใดเฮ็ดหยัง
จิตใจข้างใน
เออ
เห็นบ่อีแม่น่ะส่วนอีแม่ตอนที่พ่อเสียใหม่ๆน่ะแม่นอยู่จิตใจเราข้างนอก ขนาดเสื้อผ้าอีพ่อแขวนไว้ในเถียงนาเรายังสั่งให้เอาไปเผาบ่เบิดโลด
อืมบ่อยากเห็น
เราบ่อยากเห็นอืม
อืม
แต่ว่าเราเราใจแข็งซื่อๆน่ะ
อืม
เห็นว่าจังหวะโซนำแบบว่าคนเราบ่บ่สบายแล้วอีแม่เนาะ
<sighs>
โรคเราพัดมีอยู่ประจำตัวอยู่แล้วผัวมาเสียก็คิดไปเห็นบ่จอมตรอมใจเด้
อืม
อืม แบบว่า
นั่นแหละ
จากจากที่โซน้อยๆนี่ก็กลายเป็นหนัก
อืม
แบบว่ามันข้างในเด้อเฮ้ยมันข้างในรักษายากเนาะ
เราก็คิดเนาะ เออว่ะ
อืม
เรามาอยู่จุดนี้แล้วก็อีพ่ออีแม่เราก็บ่มีหั้นนะ
อืม
ก็คิดไปแหล้ว
คิดไปแล้วพี่น้องเอ้ยแบบลุสมัยก่อนเราบ่ทุกข์ยากบ่มีหยังกินเนาะเฮ้ย
แม่น
รถเรือพาหนะก็บ่มี
อืม
หากิซี่กินไปวันๆอืมแบบพ่อแม่ก็เคยลำบากกับเรามาหลายหั้นนะ
แม่น เสาร์อาทิตย์มาแล้วไปแล้ว
อืม
ของเขาโรงเรียนเด้
แบบว่าเพิ่นก็เคยลำบากนำเรามาหลายบัดนี้พอเรามีกินมีใช้ก็อยากให้เพิ่นอยู่แบบเรายังคิดตอนนั้นอีพ่อเนาะ
อืม พอ พอสิอยู่ไปเสียงเหิงหน่อยเนาะแบบว่า
โอ้ย อีพ่อเราคิดย่างไห้แถวคอกน่ะพี่น้องเอ้ยแถวนั้นคอกอันนั้นแหละไอ้หัวหัวน่ะ
อืม
เวลาออกจากอีพ่อได้เผาอีพ่อเนาะเผาประจำ
อืม
ออกมาแล้วก็ย่างไห้โอ้ยเนาะบ่น่าน่าสิอยู่กับเราจักสี่ห้าปีจั่งตายเนาะ
ทุกมื้อนี่ก็ยังไห้ยังร้องอยู่แต่ว่าบ่ได้ไห้ให้คนเห็นดอก
อืม
แต่แรกๆไห้ไห้ใส่คลิป เอฟ ซี เพิ่นว่า เอออิหยังน้ำตาหม้อชอบอิหยังเกาะ
อือๆๆ
ทุกมื้อนี่บ่ไห้ใส่คลิปนั่งไห้ผู้เดียวโลด
มีแล้วยายังบ่เฮ้ย
อืม
เยื่อไปปากซอง
มีมีปิ้งมีหยังอยู่บ่ ลูกสาวมาจากโรงเรียนน่ะ
อยู่ไปกินไปอยู่ไปก็สู้เฮาเฮาก็สู้
อืม
ก็บ่มีแต่เราเนาะกำพร้าพ่อกำพร้าแม่ก็
อลีหั้นแหละ
ตายกันผู้คนแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิช้าหรือสิเร็วเนาะแต่ว่าเราก็สร้างความดี หาไว้เพื่อลูก
แม่น
อืม เพื่อลูกเพื่อครอบครัวนั่นแหละไปไสเบิดให้แมวบ่น่ะเฮ้ย
มันสิไปไสน่ะตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
อืม
ยังสามตัวยังบักมอดกันนี้
สิลงไปหาเอามะเขือคืนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปเลยจ้า
ไปตี